ครับ รู้แล้วครับ รู้แล้ว แป๊บนึง ครับ รู้แล้วครับ หืม ครับผม ขอหั่นแป๊บหนึ่งก่อน จ่มอีหยังครับ ครับผม รู้แล้ว มือก็บ่ได้หยุดเด้นี่ มือก็เฮ็ดอยู่เด้นี่ หืม ครับ รู้แล้วครับ หืม <laughs> จ่มอีหยังวะ จ่มหยังพ่อใหญ่ หืม หิวหลาย เพิ่งกินไปเมื่อกี้นี่ หายดิ หืม ไฮดี้ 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 Velbekomme, Holger. หืม กินแค่นั้นน่ะ หืม เอาสิเปิดได้ เอา เอาคือสิเปิดได้ หืม <laughs> สิกินบ่ คือเห็นเดินหนีแล้วเมื่อกี้นี่ จกอีกรอบนึง เร็วๆ ไหนเปิดยังไงครับ เปิดไง หืม เปิดไง <laughs> อีผู้ให้ค่ะ สุดหล่อ หิว ต้องใส่แนวครอบจ้า เพราะว่าแมงวันหลาย แมงวันหลาย ต้องหาแนวมาครอบเอา ยามให้เพิ่นกินก็ต้องนั่งเฝ้า ต้องอยู่ใกล้ๆ แล้วก็พอเพิ่นเซากินก็คือแบบ ต้องเอาแนวครอบทันทีจ้ะ แมงวันมันเยอะ อันนี้พันธุ์สีแดง เป็นพันธุ์สีแดงเนาะจ้ะ เห็นไหม บักยมฝรั่งพันธุ์สีแดง กะดกอยู่เด้พี่น้อง กะดกเติบอยู่ เพียกากซากอยู่ กากซาก พุ้น เป็นพวงเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง นี่พันธุ์สีแดง พันธุ์สีแดงจ้ะ ส้มจ้ะ เดี๋ยวไปคลุกกับเกลือ อันนี้ต้นอยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวเอเอาสีเขียวให้เบิ่ง นี่ต้นสีเขียว หน่วยก็ประมาณนี้เลย ใหญ่ๆ อยู่จ้ะ ตำแซ่บคือบักยมเลยพี่น้อง พุ้นนะ ดกคือกันจ้ะ ดกคือกัน นี่สีเขียว <laughs> นี่ล่ะ ทำงานกันจ้าพี่น้อง มามามา มื้อนี้ก็เข้าบ้านคนแก่คือเก่านะจ้ะ เดี๋ยวค่ำๆ ก็เดี๋ยวไปต่อ 3 ชั่วโมงหลังบ้านเนาะ อัน 3 ชั่วโมงนั้นเฮ็ดอาทิตย์สุดท้ายจ้ะ อาทิตย์นี้เนาะ เฮ็ดฮอดวันศุกร์เนาะ แต่วันศุกร์เอก็มีแบบว่ามีหลายชั่วโมงอยู่บ้านคนแก่ 8 ชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวไปต่อหลังบ้าน 3 ชั่วโมง แต่ว่าก็คือโอเค เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแบบว่าแดดฮอด 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว 4 ทุ่มกว่ายังมีแดดอยู่เนาะจ้ะ ก็เลยแบบว่ามันบ่ค่ำปานใดน่ะนะ ก็คือช่วงหน้าร้อน ถ้าเอเฮ็ดงานเยอะก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดพี่น้อง ก็ไหวจ้า ไหว เพราะว่าเฮาก็คือเอเป็นคนแบบว่า ชอบเฮ็ดงานหนักมากกว่าแหม เป็นคนบ่ค่อยชอบใช้สมองปานใดน่ะนะ ก็ใช้แน่อยู่ดอก แต่ว่าก็บ่แม่นการทำงานนะจ๊ะ เป็นการแบบว่าอย่างอื่น แต่ว่าถ้าการทำงานนี่คือว่า เอสิเป็นคนชอบใช้แรงงาน <laughs> พลังมันเยอะพี่น้อง พลังมันหลายนะจ๊ะ นี่ละจ้า ใกล้ฮอดแล้วจ้า มื้อนี้ก็กำลังใจดีมากนะจ๊ะเนาะ ทั้งข้อความทั้งหลายเลยจ้า ช่องอีสานเดนมาร์กเพิ่นกะส่งข้อความมา พี่เอสู้ๆ เด้อมื้อนี้ เพิ่นว่า หัวก็เห็นขับรถอยู่ ก็นี่ล่ะจ้า เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้านะจ้า ป้าเอสัญญานะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะหาไอ้กล้องติดมานะจ้าเนาะ มีเพื่อน FC ขอมานะจ้า เพื่อน FC ขอมาบอก ป้าเอขอวิวถนนบ้าง อยากเห็นวิวเมืองนอกอิหยังแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจัดให้นะจ้าเนาะ เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอ ที่จริงได้มาแล้วล่ะจ้า เป็นอันเก่า เป็นอันเก่า แต่ว่าส่วนมากเอบ่ค่อยใช้เนาะ เอว่ามันเคียง <laughs> มันเคียง มันเกะกะเนาะพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้วจ้า มื้อนี้ช้าหน่อยนึง ขับออกมา มาเจอ 10 ล้อสี่ห้าคันอยู่ทางหน้า ก็คือเฮาก็บ่อยากแซงเนาะจ้า เฮาบ่ได้ฟ้าวคัก ไปตามอันนี้เรื่อยๆ โทรศัพท์ก็ยังปีนเผาเลยพี่น้อง เฮ้ย นี่แหละจ้า ชีวิตเมียฝรั่ง เบิ่งเอา <laughs> ปีนไปพู้นแล้วโทรศัพท์ ขอบคุณทุกคนนะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป๋ไปยาวๆ เด้อจ้าเด้อ สู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้ว จะถึงแล้ว เอคิดว่าม่วนเด้มาเฮ็ดงาน เอบ่มักอยู่บ้านซื่อๆ เอจะแบบ มีความชอบในการทำงาน ทั้งได้เงิน ทั้งได้เพื่อน ทั้งม่วนแม่จ้ะ นี่แหละจ้า ฮอดแล้ว เหลือเวลา 10 นาที 10 นาทีก็ต้องเปลี่ยนชุดเนาะจ้ะเนาะ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดทำงาน ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เป๋ไปโดนๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า